สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามทางช่อง Farming Thailand นะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับมาทำกิจกรรมเรียกว่าทั้งในกรีนเฮาส์และกลางแจ้งนะฮะต้องบอกว่าหลายคนติดตามผมเพราะว่าการปลูกแตงโมนะครับลอยฟ้านะฮะตัวนี้เป็นแตงโมสายพันธุ์พิเศษนะครับนั่นก็คือไร้เมล็ดนะครับผมน่าจะ ไม่ได้ปลูกกลางแจ้งมาน่าจะประมาณระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทย <laughs> ทุกผู้ทุกคนเนาะ มาเรียนรู้การปลูกแบบเรียกว่าไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับไม่ใช่ยาฆ่าแมลง มาทดลองดูซิว่าจะเป็นยังไงในรอบนี้ถามว่าทดลองไหมเรามีสูตรอยู่แล้วแหละแต่ว่าดูสภาพอากาศนะครับแล้วก็หน้างานปัจจุบันโรคและแมลงนะครับจัดการยังไงในปัจจุบันนะครับห่างเหินไปนาน ไม่ทราบว่าจะมี FC นะครับที่ยังอยากจะดูนะครับคอนเทนต์นะครับวิธีการปลูกแตงโมอยู่หรือเปล่านะถ้าทุกคนนะครับอยากดูนะครับผมจะจัดให้นะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
วันนี้นะครับสั่งเมล็ดแตงโมเข้ามานะจะเป็นแตงโมไร้เมล็ดแต่ถ้าใครยังไม่ชำนาญนะครับแนะนำให้ปลูกสายพันธุ์พวก
มันยอดมาก
เรียกว่า สายพันธุ์ปกติก่อนนะครับซองพวกนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านเกษตรทั่วไปซองละ10 บาทถึง25 บาทก็แล้วแต่ยี่ห้อนะแต่ตัวนี้จะเป็นไร้เมล็ดนะครับซึ่งจะมีความยากหนึ่ง วันผสมเกสรก็จะนานขึ้นนะครับวิธีการปลูกก็จะแตกต่างกับพวกพันธุ์ธรรมดาผมก็จะมาเคาะนะครับวิธีการให้ตั้งแต่แรกเลย แกะออกมานะครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงจะเป็นสายอินทรีย์อะไรก็ช่างนะครับ ก็จะมีนะครับเรียกว่าตัวเคลือบเมล็ดพันธุ์อยู่นะ เพื่อให้เขางอกได้ดี ตัวนี้เราทำเสร็จเราก็ไปล้างมือนะครับตัวผม ก็จะปลูกแบบอินทรีย์นะครับแต่ว่าอินทรีย์ในของผมเนี่ยก็คือปลูกแนวทางเขาไม่ได้มีใบรับรองแต่แน่นอนผมจะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีที่จะทำให้คุณผู้ชมดูที่ผ่านมาแล้วก็ยาฆ่าแมลงแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ใช้สารเคมี 100% สำหรับยาฆ่าแมลงและก็ปุ๋ยเคมี มาอันดับแรกนะครับเมล็ดจะเป็นแบบนี้จะใหญ่มากกว่าเมล็ดปกติอยู่เล็กน้อย แต่จำเป็นมากที่เราต้องปลูกสายพันธุ์ไร้เมล็ดคู่กับ สายพันธุ์ปกตินะอันดับแรกนี่นะครับเป็นเมล็ดปกติเรา ซื้อครีมมาใช้ครีม20 บาทนะครับแล้วก็มากดอย่างนี้นะครับพี่น้อง ดูใกล้ๆกันก็ได้ จะเห็นนะครับมันยากเพราะว่าถ้าเราเอาไปแช่น้ำเนี่ยแล้วรากมันจะงอกน้อยนะครับงอกน้อยมากนะฮะแล้วก็มันเป็นเคล็ดลับวิธีที่ผมจะให้ นี่แหละมาอย่างนี้ปุ๊บเรานวดก่อนอย่าเพิ่งกดแรงนะครับนวดเบาๆเนี่ยแล้วก็แตะออกมาเนี่ยครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะ เมื่อกี้แตะแล้วนะครับแตะแล้วดูให้ดู นี่นะ ปากจะเปิดแบบนี้นะครับปากจะเปิดแบบนี้ อันนี้คือได้แล้วนะครับ
Okay.
ได้แล้ว ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ นวดก่อนนวดก่อนอันนี้คือเทคนิคเลยนะถ้าไปกดนะครับ บางทีมันไปเลยนะครับเนี่ยนะแต๊กนะครับ อันนี้คือไม่รักไม่บอกนะครับไม่รักไม่บอกนะครับสอนกันเป็นแสนเป็นล้านผมเด้อ นะครับ สอนกันเป็นแสนเป็นล้านเด้อผมให้ฟรีนะครับ ถ้าอยากช่วยเหลือกันก็บอกแชร์นะครับบอกให้เพื่อนๆนะครับมาทดลองปลูกไปพร้อมๆกันนะถ้าผมปลูกนะครับเปอร์เซ็นต์ได้ไหมมีสูงแต่ว่ามีพลาดได้เหมือนกันแต่ถ้า หลายคนปลูกนะครับผมว่ามันต้องมีคนได้กิน <laughs> จะอินทรีย์ก็ช่าง แล้วผมจะพาไปเดินดูหน้าแปลงเนี่ยให้ทำให้ดูอีกเม็ดนึงนะครับนวด ถ้าไป แกะนะครับมันจะไม่ได้นวดก่อนนวดแป๊บ นี่ได้แล้วนะครับต้องฝีมือเด้อพี่น้องโอ้ยทำเหมือนง่ายที่ลองมาทำดูเด้อนี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือเทคนิคสุดยอดนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ยทำ20 เม็ดอาจจะเหลืออยู่ประมาณ5 เม็ด6 เม็ดนะครับคุณต้องเนี่ยเคล็ดลับเตาะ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 ก่อนนะครับเหมือนการจีบสาวเด้อนะครับก็แค่แบบ มองก่อนสบตาก่อนนะครับสบตาก่อน <laughs> พอ เขาสบตาคืนนะครับแล้วก็ใช้ step ต่อไปนะครับกระพริบตา2 ครั้ง <laughs> นอกเรื่องแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูหน้างานต่ออันนี้ก็คือเคล็ดลับวิธีการเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดของไร้เมล็ดนะ คุณต้องทำวิธีนี้ส่วนสายพันธุ์ปกติเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรนะครับคุณสามารถนำไปนะครับแช่น้ำอุ่นนะประมาณ1 ชั่วโมงก็พอนะครับเพราะอะไรนะครับมันกระตุ้นนั่นแหละแต่ผมบอกมา แช่นิดเดียวนะครับอุ่นมากไม่ได้เพราะว่าเราเตาะออกแล้วนี่เราเตาะออกแล้วนะครับ มันมากไม่ได้เราก็เอาไปบ่มในผ้าเปียกนะครับประมาณ ถ้าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับไม่เกิน32 ชั่วโมงนะครับระบบรากก็จะออกดีแต่ถ้าเมล็ดเก่าก็จะ 2-3 วันจะ รากจะงอกนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า เมล็ดพันธุ์ใหม่แค่ไหนด้วยเวลาซื้อนะครับเวลาซื้อดูวันหมดอายุให้ดีนะครับถ้าหมดอายุแล้วเปอร์เซ็นต์การงอกก็จะลดลงถ้าเมล็ดใหม่มันก็จะได้แล้วสายพันธุ์ไหนอร่อยที่สุดนะครับ ขอแต่คุณปลูกดีๆอ่ะแบบอินทรีย์อร่อยไปแล้วแต่สายพันธุ์เกี่ยวไหมเกี่ยว นะครับเกี่ยวแต่ถามว่ามันเกินกันบ้างไหมไม่นะครับถ้าอะไรที่ผมประทับใจที่สุดก็จะเป็นตัวไร้เมล็ดนะครับเพราะเวลากินเนี่ย ก็อร่อยไม่มีสะดุดไงใช่ป่ะไปดูหน้างานครับซึ่งตอนนี้ผมก็พามาดูหน้างานของ greenhouse ก่อนนะครับที่มีโรงเรือนนะครับเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็สูงนะครับที่จะได้กินแน่นอนนะแต่ในฝั่งนี้ผมจะปลูกเป็นเมลอนนะครับ2สายพันธุ์สายพันธุ์ตัวนี้นะครับน่าจะชื่อว่าฟูจิซาวะส่วนต่อไปก็ อามีนะครับหรือฮามี แล้วก็จะมีพวกนี้ก็เป็น ต้นหอมนะครับแต่ไซส์ใหญ่เป็นต้นหอมพอเมล็ดนะเดี๋ยวจะสอนให้นะครับตัวนี้ก็เป็น สวิชชาร์ตนะครับสวิชชาร์ตเนี่ยสอนไปแล้วนะครับ ทั้งเห็นไหมรอบก่อนต้นเล็กๆครับผมปลูกไปเนี่ยก็จะโตไวนะโตไว นะครับแถวกลางเนี่ยก็จะให้เห็นหลากหลายมิติหน่อยนะครับจะเป็นพืชต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่คุณอาจจะไม่เคยปลูกนะครับไม่เคยปลูกแต่พี่บางท่านอาจจะเคยปลูกนะอย่างเช่นสวิชชาร์ตเนี่ยก็ปลูกทั่วไปนะครับมี อันนี้เป็น เคลนะครับใบเขียว ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เคลม่วงนะแล้วก็เก็บกินใบล่างไปเรื่อยๆนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นถั่วต่างประเทศถั่วลายๆเดี๋ยวก็จะได้เห็นฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ส่วนตัวนี้มันเป็นลูกเหลืองๆครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ เนี่ยตอนนี้กำลังเตาะนะครับเตาะเขาขึ้นมา <laughs> ส่วนนี้จะเป็นสลัดนะครับก็จะมีการโรยเมล็ดนะครับโรยเมล็ดลงไปนะแล้วก็ ด้านนี้ก็คือจะเป็นพิษมอสหรือวัสดุปรับปรุงไม่ใช่วัสดุปรับปรุงอะไรไม่ใช่วัสดุปรับปรุงเป็นวัสดุที่เราทำขึ้นมานะครับก็จะมีปุ๋ยคอกมีดินนะครับในพื้นที่แล้วก็มี แกลบเผาผสมเข้ากันนะครับแล้วก็ร่อนให้มันบางเหมือนพิษมอสนะครับแล้วก็โรยเข้าไปก็จะได้แบบนี้แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำการย้ายก้านะครับลงในเรียกว่า ช่องปลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเคลนะครับของสายพันธุ์ต่างประเทศนะตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นกันแต่หน้าตานะครับซองก็จะเหมือนตัวนี้แหละนะครับเหมือนตัวนี้แหละนะครับเนี่ยไอ้ถั่วลายๆก็มีนะ ถั่วลายเนี่ยตัวนี้จะเป็นมะเขือลูกสีดำโอ้ก็แปลกนะครับเนี่ยมีอะไรแปลกๆให้เห็นนะครับส่วนเมลอนนะครับที่เหลือจากฝั่งโน้นนะครับจริงๆการเพาะเมล็ดผมนะครับ 100% นะครับอันนี้งอกทุกเมล็ด สำหรับสายพันธุ์ ฟูจิซาวะนะฮะตัวนี้จะเป็น ฮามีนะครับฮามีนะครับฮามีจะไม่งอกแค่เมล็ดเดียวคือตรงนี้นะผมก็คุยดูเมล็ดทำไมไม่งอกนะ90ประมาณนะ 95% หมดอ่ะผมเพาะเมล็ดนะครับงอกโดยใช้วิธีการที่ผมแนะนำนี่แหละนะ เดี๋ยวในคลิปนี้พาไปทัวร์ดูหน้างานนะครับที่จะทำอีกตอนนี้ผมออกรถไถเดินตามคูโบต้าแล้ว โอ้เป็นมือสองหรอกไม่ใช่มือหนึ่งนะหมื่นต้นๆนะครับ <laughs> เก่ามากแต่ว่าไม่รู้ชีวิตผมจะรอดหรือเปล่าขับรถไถลองดูนะครับชีวิตมันต้องมันเดี๋ยวจะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้เห็นนะยังไงก็นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ <laughs> อันตรายน้องปอนอย่าไปทำ <laughs> ไปดูตรงนั้นต่อครับ แปลงนะครับที่ผมเตรียมไว้ก็จะมีดินในพื้นที่นะครับแกลบเผานะประมาณ1กระสอบนะฮะแล้วก็ขี้ไก่1กระสอบนะจริงๆอ่ะเราจะใช้แกลบเผาน้อยกว่าก็ได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าผมแบกมาเป็นกระสอบไงกระสอบละ10 บาทก็เทนะครับเทเข้าไปเป็น3แถวอันนี้จะทำแตงโมลอยฟ้านะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงก็เป็นชุดที่เราเพาะเมล็ดนั่นแหละนะครับ ส่วนเมลอนนะครับจะมีในโรงเรือนและนอกโรงเรือนก็จะมีอยู่แถวนึงนะครับด้านตรงนู้นส่วนตรงนี้จะเป็น ผลงานทดลองผมนะครับก็คือผมไม่ได้ดูแลแหละนะครับแต่ทีเนี้ยผมเริ่มมาดูแลนะครับก็จะมียอดขึ้นมาแล้ว ของแต่ละชนิดนะครับ ผมอยากทำอะไรที่มันเจ๋งๆนะ ลองดูว่า ต้นมันโทรมไปแล้วอะผมเก็บข้อมูลไว้ให้คุณผู้ชมแล้วนะเก็บข้อมูลคุณผู้ชมแล้วต้นมันโทรมแล้วเรามาเจอเราต้องการบำรุงเราเป็นหมอเนี่ยที่ต้องรักษาคนไข้เนี่ยหรือพืชที่ป่วยเนี่ยได้หรือเปล่าตรงนั้นเป็นแตงไทย เดี๋ยวจะได้กินแตงไทยด้วยเดี๋ยวว่าปลูกแต่แตงโมนะครับมี พี่หรือเพื่อนเนี่ยเพื่อนท่านนึงนะครับรุ่นเดียวกันนะครับอยู่นครสวรรค์นะครับก็ไปเจอกันเขาบอกว่า ปลูกแตงโมลองปลูกแตงไทยบ้างสินะครับดร.จักรนะเดี๋ยวก็จะจัดให้นะครับมีโอกาสก็เดี๋ยวจะถือไปให้ชิมแต่ว่าตอนนี้เพิ่งชาร์จเข้าไปดูแลนะแต่ด้วยความมั่นใจว่าเรามีเทคนิคนะครับมีวิธีการ ถึงเราเริ่มต้นไม่ดีนะครับเราก็กลับให้ขึ้นมาดีจนสามารถเก็บผลผลิตได้แต่ถ้าตัวไหนที่เรา ขุนตั้งแต่แรกครับไม่ต้องห่วงเลยนะ บรรยากาศก็ยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างนะครับแต่หลังจากนี้ก็คือผมอยากอยู่แปลงนี้แหละเพราะผมทำงานคนเดียวนะครับทำงานคนเดียว มีพื้นที่นะครับที่ทำงานหลายอย่างนะมันก็เลยกลายเป็นว่าบริหารจัดการงานยังไม่ได้แต่ผมย้ายมาอยู่ ที่แปลงตรงนี้ละหมายถึงว่านอนนะครับมันก็ทำให้เรานะครับได้ตื่นมาฟังเพลงทำงานนะครับงานมันก็จะเริ่มรันแล้วทีเนี้ยครับพี่น้องก็จะได้ความรู้กับช่อง Farming Thailand มากขึ้นมากขึ้นนะส่วนโซนทางนี้ก็จะเป็นพริกนะครับพริกที่เรา ทำคลิปออกมายังไงก็จะเอาวัสดุแบบนั้นนะครับมาทำก็คือจะเป็นกระเบื้องเสียบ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 ไว้นะครับส่วนมะเขือเทศที่เห็นเป็นมะเขือเทศที่เรียกว่าขุดหลุมและเอาเศษของส้มตำมาใส่อย่างที่เห็นก็จะขึ้นเลยนะครับมะละกอเริ่มดกแล้วนะครับเริ่มดกแล้วหลังจากที่ผ่านน้ำท่วมมาได้เพราะว่า ส่วนตัวนี้มันคือมันไม่ค่อยท่วมหรอกก็คือมันดกแต่แรกแต่ส่วนนู้นนะครับมันจะเริ่มดกเดี๋ยวจะไปอัปเดตวิธีการทำยังไงเนาะแล้วก็จะมีข้าวโพด พันธุ์ปกตินี่แหละปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆเห็นไหมหญ้าขึ้นอ่ะแต่ใบเขียวนะใบเขียวถ้าเราดูแลด้วยธาตุอาหารเป็นนะครับมันจะดี นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอารถตัวนี้ไปลงแปลงตัวนู้นอีกนะครับวันนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับการทำคลิปเพื่อเผยแพร่ความรู้เนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตความรู้นะครับแล้วก็ พืชเรียกว่าพยายามที่จะทำให้หลากหลายนะส่วนพี่ๆท่านใดนะครับอยากปลูกพืชชนิดไหนนะครับลองปลูกดูนะครับเผื่อมีอะไรดีๆก็แชร์บอกน้องเลยนะ โอเคยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขออนุญาตไปทำงานแล้วครับสวัสดีนะครับ
Okay.
@fishhead99.